สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ ริมทางรถไฟนะครับ มันจะมีรถไฟ อยู่อีกเลนหนึ่งนะฮะ มาตรงนี้ก็เพื่อที่จะ บอกประชาชนชาวไทยทั้งหลายว่า ประเทศเราที่เดินอยู่เนี่ยเหมือนกับเรา เดินทางมาผิดถึงเก้าร้อยกิโล เราต้องข้ามไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง อันนี้มาเปรียบเทียบนะฮะว่ารถไฟ สายสีแดงเนี่ยเหมือนรถไฟความเร็วสูงที่จะพาเรา ย้อนขึ้นไปเพราะเราเดินเราหลงทางมาเก้าสิบปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองอะ จากคณะราษฎรที่มาล้มรอเจ็ด ให้คิดซะว่า ประเทศน่ะเดินทางผิด คือรอเจ็ดไปไปยืนรอที่หัวลำโพง อาจจะไปทางเหนือทางเหนือคือประชาธิปไตยนั่นเอง นะจะไปเมืองประชาธิปไตยอยู่ทางเหนือ ซึ่งรอหกก็ไปสร้างสถานีรถไฟเชียงใหม่ไว้รอหกเขาก็ สานต่อจากรอเจ็ดจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนโดยสร้างเมืองดุสิตธานีนั่นเอง นะอ่า ก็สมมุติว่า ทางเหนือนั่นคือเมืองประชาธิปไตย เสร็จแล้วรอเจ็ดเนี่ยเขาก็มารอที่หัวลำโพง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟ
เตรียมที่จะขึ้น นะ ทีนี้ มันจะต้องรอให้สับหลีกรอให้จัดขบวนรอให้อะไรที่สถานีเขาเตรียมต้องใช้เวลา
Your attention please.
สองสามชั่วโมง
Please mind the gap between train and the platform.
ไอ้ช่วงรอรอเจ็ดก็นั่งรอ อยู่ แต่คณะราษฎรเนี่ย ไม่สนใจเห็นรอเจ็ดนั่งรอนี่ก็เข้าใจว่าขึ้นขบวนนี้ ก็เลยขึ้นขบวนที่รอเจ็ดอยู่ใกล้ๆเข้าใจว่าจะขึ้นขบวนนี้ ก็เลยขึ้นไปเต็มรถ แล้วก็รถขบวนรถคนนี้มันก็ออกรถจะบอกเฮ้ยไม่ใช่ บอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อเหมือนกับคณะราษฎรมันยื่นมาหกข้อแล้วรอเจ็ดบอกว่าไม่ถูกนะ อ่าต้องแก้ไขมันไม่ยอมแก้เหมือนกัน รอเจ็ดก็บอกขึ้นรถขบวนไม่ถูกนะไอ้ต้องแก้ไขมันไม่ยอมแก้มันก็ขบวนนี้มันจะรีบไปมันอยากปกครอง เพราะฉะนั้นเมื่อรถวิ่งไฟวิ่งไปมันก็วิ่งไปตามหมายกำหนดการก็คือลงใต้นั่นเองแล้วคนอยู่ในขบวนไม่รู้หรอก เขาไม่รู้เรื่องหรอกวิ่งไปเรื่อยลงใต้ไป คนในรถขบวนเนี่ยวิ่งไปแล้ว คนที่รู้หลักวิชาเนี่ยเขาจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยถ้าเราไปทางเหนือเนี่ยพระอาทิตย์มันต้องหลบตกทางไหนซ้ายมือใช่ไหม แต่นี่ทำไมมันตกขวามือวะนะใช่ไหมฮะ คนรู้หลักเขารู้หลักเหมือนพวกอาจารย์ผมรู้หลักวิชาการบ้านการเมืองการปกครอง รู้การใช้อำนาจอธิปไตยเอ๊ะ ก็บอกเขามันผิดเนี่ยก็บอกบอกผู้ปกครองก็บอกหัวขบวนรถไฟอ่ะหัวขบวนรถไฟเฮ้ย บอกไม่ได้เออมันถูกก็จริงแต่ว่า เราเราลงใต้อยู่แล้วอย่างพวกเขาไม่สนใจหรอก ประชาชนก็ไม่รู้เรื่องเพราะนั้นพาประชาชนลงไปก่อน ขืนบอกประชาชนตอนนี้ประชาชนลงขบวนหมดขึ้นขบวนใหม่ไอ้หัวหน้าขบวนมันก็ไม่ได้กินอะไรสิครับมันได้ค่า ค่าโดยสารของรถของของของ ของไอ้ พูดง่ายรัฐบาลแต่รัฐบาลหรือสถานีแต่สถานีก็เหมือนกับ รัฐบาลแต่รัฐบาลนั่นเองเวลามาก็ต้อง มาปกครองก็ต้องได้กินใช่ไหมเออได้ประโยชน์แต่นี่มาบอกความจริงให้ประชาชนรู้ว่าเราไม่ใช่ประชาธิปไตยนะเราเป็นเผด็จการ ไม่มีใครไม่มีรัฐบาลไหนมันยอมรับหรอก ถ้าคนที่จะบอกพวกอาจารย์ผมก็จะถูกจับพยายามจะบอกแล้วจะจับเลยให้ข้อหาเลยเพราะพวกอาจารย์แต่ละคนติดคุกหมด เนี่ย ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องก็เลยนั่งขบวนผิดต่อต่อต่อไปนะ จนกระทั่งถึงเก้าสิบปีแล้วเนี่ยทุกวันนี้เรายังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยนี่คือความจริงนะครับ ไม่ใช่เมคเรื่องไม่ใช่สร้างเรื่องนะครับ นี่คือความจริงที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยประชาชนจึงไม่รู้เรื่องแล้วเวลาคนพูดความจริงเนี่ย ท่านจะมึนงงอย่างที่ผมพูดเนี่ยท่านจะมึนงงเอ๊ะ เป็นอย่างนั้นเหรอก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้จริงๆ สร้างประชาธิปไตยไม่เป็น คณะราษฎรก็ไม่ยอมรอแล้วก็ไม่ใช้ไม่ไม่ใช้รัฐธรรมนูญของรเจ็ดเขาทำมาถูกแล้วรห้ารเจ็ดเขาสานต่อกันมา ถ้าปล่อยให้รเจ็ดถ้าปล่อยให้รเจ็ดทำนะไม่มีคณะราษฎรเกิดขึ้นนะประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวแล้วเป็นแบบประชาธิปไตยประเทศก็จะเป็นประชาธิปไตยจะไม่มีการเมืองบ้าๆบอๆแบบนี้ การเมืองบ้าๆบอๆที่ไม่มีคุณภาพอย่างเงี้ยประชาชนก็ไม่มีคุณภาพไปด้วย มันจะกลายเป็นคนละเรื่องคนละโลกประชาชนจะมีคุณภาพแต่เนื่องจากประเทศมีลิขิต ประเทศมีลิขิตครับ ยังไงก็ต้องเพี้ยนก็ต้องผิดเพราะว่ายุคเราเจ็บเป็นจุก จนทนทุกข์จนมุมจนทุกข์ก็เลยเนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราเจ็บก็จนมุมไม่รู้จะทำไง ทนทุกข์อมทุกข์อยู่แล้วทั้งที่ทำถูกหลัก มันก็มองไม่เห็นมันก็ไม่เอา มันเป็นลิขิตประเทศ ก็เลยต้อง คนก็เลยต้องนั่งรถไฟกันมา ผิดสายอาจจะไปทางเหนือแต่รถลงทางใต้ ลงมาตั้งเก้าถ้าเทียบเป็นความโลกความจริงก็ลงมาเก้ากิโลเก้าร้อยกิโล จากกรุงเทพนะลงทางใต้ไปเก้าร้อยกิโลถึงที่ไหนถ้าไปเช็คเอาเองแล้วกัน แล้วเราจะไปต่ออีกสี่สิบกิโลก็คือมีนายกรัฐบาล รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไปอีกสี่ปีก็ถ้าขยายไปอีกสี่สิบกิโล ลงมาเก้าสิบปีขยายไปอีกเป็นเก้าสิบสี่ปีเนี่ยท่านจะหลงไปอีกทำไมเออนี่แหละผมจึงต้องมาบอกมาเตือน บอกเลิกได้แล้วพอได้แล้วเลิกหลงทางได้แล้ว เราหลงทางมาเก้าสิบปีมันพอได้แล้ว ต่อไปนี้เราจะต้อง ย้อนขึ้นไปผมจึงมายืนที่สถานีรถไฟไง ว่าเออเราลงจากขบวนนี้นะเราก็จะไปขึ้นขบวนใหม่ที่เมื่อกี้เนี่ยที่เห็นขบวนรถไฟสีแดงไปน่ะเอามาเทียบให้ว่าเออเนี่ยเราจะขึ้นขบวนรถไฟใหม่สีแดงสวยงามอย่างเงี้ย อ่าไอ้รถไฟเมื่อกี้มันเป็นรถไฟ อ่าชานชาลารถไฟเก่ารถไฟหวานเย็นน่ะ เราก็ ไม่ใช้บริการแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นขบวนใหม่นะอันนี้ผมไปเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นประชาชนจะได้เข้าใจไงเพราะมันเป็นเป็นการอธิบายยากที่ประชาชนจะจะเห็นภาพแบบว่าเออประเทศไทยนี่เดินทางมาผิดตั้งเก้าสิบปี เป็นประเทศไทยตัวปลอม เรามุ่งหวังจะไปเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่กลับมาสร้างประเทศเป็นเผด็จการ โดยประกาศโดยโกหกในรัฐธรรมนูญมาตราสองรัฐธรรมนูญมาตราสองนะโกหกนะบอกประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขนั่นโกหก คือหมวดหนึ่งถึงห้าเนี่ย ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างหมวดหนึ่งนะประเทศนี้เป็น ราชอาณาจักรใช่ไหมราชอาณาจักรแล้วเป็นรัฐเดี่ยว เราเป็นราชอาณาจักรแล้วเป็นรัฐเดี่ยว แยกไม่ได้ มาตราหนึ่งบอกเนี้ยแต่ปรากฏว่าปล่อยให้มีการเลือกผู้ว่ากทมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นรัฐอิสระเกิดขึ้นเพราะประชาชนไปเลือกตั้งไง อ่าตอนหลังมีคนแย้งเขาก็เลยให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ตอนแรกอยู่สบายเลยเป็นรัฐอิสระได้เลยถ้าคนทำเป็นก็แยกประเทศได้เลยแต่โชคดีคนทำไม่เป็น <laughs> มันเลยแยกประเทศเพราะนั้นอย่าไปเขียนต่อเลิกต่อไปนี้เลิกไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่างผู้ว่าเลือกมาก็ไม่มีความหมายคือมันไม่ความจำเป็นต้องมีผู้ว่าแต่มันอยากทำอยากมีอ่ะเห็นประเทศอื่นนี้ก็อยากมีนี่คือประเทศไทยเป็นอย่างนี้เห็นประเทศอื่นนี้ก็อยากมีเอาเขามั่ง เพราะไอ้พวกที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เป็นรัฐบาลรัฐบาลก็หาเรื่องที่จะทำ โดยเขาไม่ได้บอกตรงๆไปบอกคนนักวิชากรวิชาการเสนอมากลายเป็นเรื่องเป็นราวกลายเป็นเออเอาทำเอาทำนะแล้วก็ทำขึ้นมา แล้วทำขึ้นมาแล้วเป็นไง ผู้ว่าไม่มีความหมายมามามีมาทำไมไม่จำเป็นต้องมี ที่นี่เลิกส่งสั่งยกเลิกไม่มีความหมายมาทำไมมาแล้วทำมีสกสข ไม่มีความหมายไม่มีความจำเป็น นะประชาชนบริหารประเทศเองได้ในประเทศในระบบระบบใหม่ของแบบนี้ประชาชนกดมือถือคนกทมนี่กดมือถือได้เลยจะแก้ปัญหาตรงไหนนี่กดจากมือถือรายงานถ่ายภาพส่งไปเลย
โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถ
ต้องมาทำต้องมาแก้ นี่ประชาชนสั่ง
จากชานชาลา
ไม่มีผู้วงผู้ว่ามารับหน้าไม่มี อ่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ อันนี้เป็น อันนี้มาตราหนึ่งมาตราสองเหมือนกันประเทศไทยเรา ปกถ้าพูดตามหลักวิชาที่ถูกนะตามความเป็นจริงนะไม่โกหกกันนะ ก็ต้องมาตราสองต้องเขียนว่าประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบ เผด็จการนั่นเองอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยประโยคที่ถูก ประเทศนี้มีการปกครองเป็นเผด็จการอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขต้องเขียนอย่างนี้จึงจะถูกนี่เป็นประเทศจริง แต่ทุกวันนี้เป็นประเทศปลอมก็เพราะไปเขียนหลอกไง บอกว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ประเทศนี้ยังไม่มีฮะยังไม่มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะยังไม่สร้างไม่เสร็จยังไม่สำเร็จมันจึงมีไม่ได้มันสร้างไม่เสร็จสร้างไม่สำเร็จมันยังไม่ได้เกิดมันจึงมีไม่ได้แต่ไปเขียนว่ามีโกหกหลอกลวงนี่ไง ประชาชนฟังตรงนี้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ นะเนี่ยไอ้ประโยคนี้คนไทยฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เพราะคนไทยไม่ได้รับการเรียนการรู้เพราะนั้นต้องเรียนรู้ในคลิปวิดีโอของผมอันนี้ผมมาเกริ่นให้รู้เห็นหัวข้อก่อน ต่อไปท่านจะรู้ว่าทำไมมันจึงผิดผิดอย่างไรเพราะอะไรจึงผิดนั่นแหละต้องเข้าเรียน รู้ในคลิปวิดีโอผมก็จะเกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นรายละเอียดมันอยู่ข้างใน แต่มันต้องเกริ่นบอกให้รู้ก่อนว่าเฮ้ย เราผิดนะเราเดินผิดทำผิดอยู่ เราไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกเพราะพวกพวกยึดอำนาจทั้งหลายแหละพวกนี้มันพวกไม่ยึดไม่เคารพหลักวิชามันมีอำนาจมันมีปืน สั่งอะไรปกครองอะไรมันไม่มีทางที่จะมาฝึกประชาชนให้รู้เรื่องหรอก เขาไม่มีหวังดีต่อประชาชนเขาไม่ได้มีเจตนาจะมาสร้างประชาธิปไตยเขามีเจตนาจะมาปกครองประชาชน แล้วก็เป็นเผด็จการออกกฎหมายกฎหมายตามสไตล์แล้วปกครองประเทศเป็นแบบนี้ ก็เหมือนรัฐบาลตู่อยากปกครองแบบไหนก็ออกกฎหมายกฎหมายไปตามสไตล์อยากอยู่ต่ออยากอยู่ยาวก็มีตั้งสวขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเผด็จการเข้าใจไหมประชาชนนี่คือเผด็จการเอออยากให้มีสวก็อยากให้มีสวไม่จำเป็นต้องมีผู้ที่มีมาทำไม คนมาอ้างว่าเพราะประชาชนไม่รู้เรื่องแล้วให้เขามากลั่นกรองอ่ะ ถ้าคุณจะใช้ประชาธิปไตยคุณก็คนคุณก็กลั่นกรองให้ดีสร้างประชาชนให้มีคุณภาพให้ประชาชนรู้เรื่องดิ ให้ประชาชนนี่รู้เรื่องเข้าใจคุณไม่ฝึกประชาชนอ่ะคนก็เลยไม่ได้คุณภาพไงก็เพราะคุณไม่ไปฝึกประชาชนให้ทำสี่ข้อเพราะหลักประชาธิปไตยประชาชนต้องรู้สี่ข้อนี้หนึ่งฝึกให้รู้อำนาจอธิปไตยใช้ยังไง ใช้ไม่เป็นมันจะเป็นยังไงใช้เป็นเป็นยังไงใช้ไม่เป็นเป็นยังไงเนี่ยต้องฝึก ฝึกกันฝึกกันให้รู้ให้ใช้เป็นอย่างมืออาชีพด้วยแล้วใช้เป็นด้วยนะต้องฝึกแบบนี้อันที่สองอำนาจไอ้เสรีภาพใช้ยังไงไม่ใช่เสรีภาพเรื่อยเปื่อยเสรีภาพขอบเขตมีให้เลือกมีให้เลือกสิบข้อคุณเลือกไหนนี่คือเสรีภาพให้เลือกแม้แต่สี่ข้อก็เป็นเสรีภาพให้เลือกเออ ส่วนข้อสามหลักความไม่เสมอภาคคุณไปเช็คดิว่าประเทศนี้อะไรไม่เสมอภาคเยอะแยะเลยแล้วไปร้องที่ไหนส่วนมากพอเราเจอไม่เสมอภาคไปร้องที่ไหนมาไปร้องที่นิติรัฐ คุณไปร้องทำไมนิติรัฐ คงจะร้องนิติธรรมเพราะหลักประชาธิปไตยก็มีสี่ข้อข้อข้อที่สี่ข้อนิติธรรมข้อที่สามไม่เสมอภาคคุณไปร้องที่นิติธรรมอย่าไปร้องนิติรัฐนะแต่ในประเทศไทยมันไม่สร้างนิติธรรมไงมันไปสร้างนิติรัฐขึ้นมาข้อห้าเนี่ย ข้อห้ามันไม่ใช่หลักประชาธิปไตยนะมันเป็นพิธีการประชาธิปไตยแต่หลักที่แท้ของประชาธิปไตยมีสี่อันเท่านั้นเอง มีสี่อันเท่านั้นคืออำนาจอธิปไตยเสรีภาพเสมอภาคและหลักนิติธรรม แต่เวลาประชาชนไม่เสมอภาคเนี่ยเวลาไปร้องเนี่ย ไม่ได้ร้องที่นิติธรรมเพราะเขาไม่สร้างนิติธรรมประเทศไทยไม่สร้างนิติธรรมประเทศไทยไม่ใช่ นิติธรรมไม่ใช้เลยมันใช้นิติรัฐมันเขียนกฎหมายเต็มไปหมดเลยกฎหมายนิติรัฐคุณเขียนกฎหมายเสร็จปุ๊บมีช่องว่างปั๊บเลยเข้าใจยังเพราะนั้นคนรวยสบายคนจน เข้าใจนะคนจนรับกรรมซวยไป
ขบวนรถไฟ
และนี่คือประเทศประชาธิปไตยและนี่คือประเทศไทยตัวจริงเหรอ นี่คือประเทศไทยตัวปลอม
เข้าเทียบชาน
เข้าใจยังที่ผมจึงเรียกประเทศไทยตัวปลอมเพราะคนรวยสบายคนจนอยู่ลำบากประเทศไทยตัวปลอมมั้ย
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา
ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริง เอาละคลิปนี้จบเพียงนี้เพราะมันต้องแข่งเสียง
The train to
อะไรเยอะขอเชิญเขาดูรายละเอียดข้างในแล้วท่านจะเข้าใจเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยไม่โง่งมงายอีกต่อไปแล้วขอเชิญครับ
is arriving at platform
เรียนรู้กับแอดธรรมนิตายเพื่อเป็น
four.
โสดาบันธิปไตยทั้งประเทศครับ
Please stand clear of the platform edge.
ผมยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ